ก็สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูโครงผานนะครับพอดีได้โมเดลโครงผานมานะครับ เป็นโครงผานกลับทางแต่ว่าก็ไม่ได้เอามาโชว์เรื่องการกลับทางหรอกนะครับจะโชว์เรื่องการตั้งผานหัวหมูที่เคย ทำคลิปไปแล้วนะครับแต่อันนั้น อธิบายจากคลิปต่างประเทศนะครับวันนี้ก็ได้โมเดลมามันปรับได้หลายอย่างนะครับ ก็ทำแขนยกแขนลากใส่นะครับทำใส่ตรงนี้นะครับ ก็มันจะขยับได้นะครับ ก็จะมีแขนยกนะครับแขนยกก็จะ มีซ้ายขวานะครับ มันก็จะปรับได้ฝั่งหนึ่งไม่รู้ฝั่งไหนนะครับของจริงมันสลับกันได้นะครับแค่เปลี่ยนขายึดตัวเนี้ยนะครับไปอยู่ฝั่งไหนมันก็ปรับได้ เพราะงั้นจะปรับให้สั้นให้ยาวกว่าเดิมก็ได้นะครับอันนี้เป็นแขนกลางนะครับแขนกลางก็จะมาดูว่ามันปรับยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะไล่ดูทีละอันนะครับจะได้รู้ว่า ปรับอะไร มันจะโครงผานมันจะขยับขยื่นยังไงนะครับอันแรกนะครับ เวลายกหางต้องดูจากด้านข้างนะครับ เวลายกหางนะครับหางมันก็จะยกขึ้นแล้วก็มันก็จะชี้ขึ้นนะครับมันเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างแขนกลางกับแขนลากนะครับอันนี้ข้างล่างเนี่ยเราเรียกว่าแขนลากนะครับ ไอ้ข้างบนเนี่ยเรียกแขนยกนะครับ นะก็เวลายกขึ้นนะครับ ก็จะปรับมุมเบานะครับ เพราะว่า ถ้าจับยกอันนี้โปรแกรมนี้มันจับยกได้นะครับแต่ว่ามันจะ กระตุกนะครับมันจะไม่ smooth ก็เลยปรับเอานะครับปรับตัวเลขเอา เวลาเรายกขึ้นนะครับ หางมันก็จะยกขึ้นนะครับเวลาหางมันยกนะครับ ปลายมันก็จะชี้ขึ้น นะครับเป็นธรรมดามันเป็นนกลไกที่ แขนกลางเนี่ย มันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ขนานกับแขนยกนะครับแขนลากข้างล่างนะมันยาวไม่เท่ากันเห็นไหมครับเพราะงั้นเวลายกหางก็จะชี้ขึ้นปกติโครงผานของเราก็จะตั้งแบบนี้นะครับเอาลงที่เดิม นะครับ มันก็จะขนานนะครับ ทีนี้ ถ้าเราลองปรับ แขนกลางให้สูงขึ้นนะครับ เอาใส่รูบนอันนี้มันก็จะยก หางเวลายกหางขึ้นนะครับหางมันก็จะไม่ชี้นะครับเดี๋ยวจะลองปลดออกนะครับ ปลดมาใส่รูข้างบนนะครับอันนี้ตั้งใจปลดให้มันขนานเลยนะครับ ก็คือ ตั้งให้ แขนเนี่ยมันขนานเวลายกก็จะได้เห็นความแตกต่างว่าเวลายกขึ้นแล้วแขนมันอยู่สูงเกินไปมันเป็นยังไงนะครับก็ตั้งใจตั้งให้เป็นแบบขนานเลย ก็ปรับเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือปรับให้ แขนกลางมันยกสูงขึ้นมาขนานกับแขนลากเลยนะครับ ขนานกันเลยนะครับ สังเกตดูเวลาเรายกขึ้นนะครับ พิมพ์เอาสะดวกกว่านะครับทันใจปึ๊บเห็นไหมครับ ปลายหางมันจะไม่ชี้ขึ้นนะครับ เอาลงปลายหางก็จะอยู่ในระดับเดียวกันนะครับแทบจะระดับเดียวกันเลยเพราะงั้นเวลา เราเปลี่ยนรูนะครับ เวลาเราเปลี่ยนรูที่เป็นรูของแขนกลางนะครับ ก็มันไม่ได้เกี่ยวกับการลาก หรือว่าการรับแรงในการลากนะครับมันเกี่ยวกับเวลายกหาง นะ ก็เวลายกหางก็จะชี้สูงชี้ต่ำนะครับ อยากได้ยังไงก็ปรับเอานะครับมันเป็นที่รูแขนกลางตรงนี้นะครับ ของจริงก็ อยู่ ตรงกลางของแขนยกนั่นแหละนะครับก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับก็ปรับเอานะครับมันมีแค่นี้จริงๆนะครับคอนเซปต์ของมันอันนี้ก็มันได้โมเดลมาก็เลยปรับให้ดูนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการปรับ แขนกลางกับการยกของผานนะครับก็จะวางผานให้อยู่กับพื้นเลยนะครับก็จะไม่ยกและ ต่อมานะครับก็จะมาดูการปรับยืดหดแขนกลางมันมีผลต่อโครงผานยังไงนะครับอันนี้ก็ มองจากด้านข้างนะครับมันมองได้หลายด้านนะครับ ก็ มองจากด้านข้างเนี่ยมันจะเห็นผลชัดสุดนะครับก็ข้อดีของโปรแกรมก็คือมันสามารถหมุนมองข้างไหนก็ได้นะครับ ก็มองจากด้านข้างนะครับ เวลาปรับนะครับเดี๋ยวปรับตัวเลขเอาตัวนี้นะครับมันจะง่าย นะครับ อันดับแรกอันนี้คือตัวเลขระยะระหว่างตัวนี้นะครับไม่ต้องไปสนใจหรอกของจริงคือหมุนเอานะครับหมุนให้มันยืดออกกับหมุนให้มันหดเข้ามีอยู่2อย่างนะครับแขนกลาง ปรับได้อยู่2อย่างยืดออกกับหดเข้านะครับ ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับว่าจะอยู่รูไหน รูเนี่ยมันมีผลต่อการยกเฉยๆนะครับ ก็ถ้าอยากให้ยกหางชี้ฟ้าก็รูข้างล่างอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ก็จะดูจากตรงนี้เลยนะครับมันง่ายดีนะครับก็ ถ้าเราปรับให้มันยืดออกนะครับ ยืดออก หางมันก็จะกด นะครับขึ้นอยู่กับว่าล้อมันอยู่ตรงไหนนะครับมันก็จะกดลง ปลายด้านหน้ามันก็จะยกขึ้นนะครับ ยิ่งปรับยืดออกเยอะนะครับหางก็จะยิ่งกดเยอะเวลาไถเราก็จะเห็นว่าข้างหลังมันกินเยอะกว่าข้างหน้านะครับอันนี้คือ แขนกลางมันยืดออกเยอะนะครับวิธีแก้ก็คือหดเข้านะครับ มีแค่แขนกลางนะครับ หดเข้า หดเข้าก็มาดูว่า มันพอดีหรือยังนะครับนะถ้าเกินไปนะครับหดเข้าเกินไปข้างหน้ากินนะครับก็ยืดออกนะครับก็หมุนเกลียวให้มันยืดออกประมาณนี้นะครับ ก็ปรับอยู่แค่นี้นะครับแต่ว่าเวลาปรับมันไม่ได้ปรับแบบ ปรับเฉพาะตัวเดียวแล้วเห็นผลนะครับก็ไปดูตัวต่อไปนะครับ ปรับความยาวของแขนยกแขนยกกับแขนลากเนี่ย มันจะเชื่อมใส่กันนะครับ แขนยกมันจะบังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องไปดูด้านหลังหรือไม่ก็ด้านหน้ารถไถมันดูด้านหน้าไม่ได้นะครับดูได้แต่ด้านหลังอย่างเดียวแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ดูด้านหน้าจะชัดกว่านะครับเพราะว่ามันไม่มีรถบัง มันก็จะเป็นแขนตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับของจริงก็คือหมุนเอานะครับหมุนให้มันยืดออกหรือหมุนให้มันหดเข้านะครับ ก็ เวลาไถนะครับรถมันจะไม่ได้ตั้งตรงแบบเหมือนในคลิปอันนี้สังเกตดูเสาอันนี้มันตั้งตรงนะครับ แต่ว่าเวลาไถจริงๆมันไม่ตั้งตรงนะครับรถมันจะเอียงมันจะเอียงไปด้านซ้ายถ้ามองจากด้านหน้าแบบนี้นะครับมันจะเอียงซ้ายเพราะงั้นเวลา ไถจริงๆนะครับไถมันจะเอียงแบบนี้ มันจะเอียงลงนะครับ ลงแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ลงเกินไปนะครับ มันลงได้ทีละ10นะครับ เอาสัก165ก็แล้วกันนะครับเอานิดๆ68นะประมาณนี้นะครับ ถ้า พอมันเอียงปุ๊บนะครับเวลาเราปรับเราก็ต้องปรับชดเชยขึ้นมานะครับ ก็คือหดเข้าหดเข้าให้มันยกขึ้นนะครับ ประมาณนี้มันก็จะเท่ากันนะครับก็หดเข้าหรือยืดออกจนกว่า มันจะเท่ากันในแนวซ้ายขวานะครับ ก็คือขนานกับพื้นนะครับโครงผานขนานกับพื้นไม่เอาตัวรถเป็นหลักนะครับเพราะว่าเวลาไถรถมันจะต้องเอียงอยู่แล้วนะครับ ถ้ายืดเกินไปข้างหน้ามันก็กดนะครับข้างหน้ากดก็คือข้างซ้ายมันก็จะต่ำต่ำนะครับถ้าเราไปดูด้านข้าง เราก็จะเห็นว่าหน้ากดนะครับ ถ้าดูด้านหน้า เราก็จะเห็นว่า ซ้ายลงนะครับ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่รู้หลักการนะครับถ้าเราไม่รู้หลักการเห็นซ้ายกดแบบนี้แต่ว่าไม่ได้ดูขาไถนะครับ มาดูด้านข้างเลยนะครับไม่ได้ดูขาเป็นหลักเวลาตั้งผานต้องดูขาเป็นหลักนะครับขาต้องตั้งตรง ถ้าขาไม่ตั้งตรงแล้วมาดูด้านข้างแบบนี้นะสมมุติว่าเรา ทำให้ขามันไม่ตรงก็คือตั้งผิดไปเลยนะครับจะบอกว่าเราผิดกันยังไงนะครับ แล้วมาตั้งแขนกลางนะครับเห็นว่าข้างหน้ามันต่ำก็ยืดแขนกลางออก ยืดแขนกลางออกอีก ยืดอีก ยังไม่เท่ายืดอีกนะครับ เริ่มเท่าแล้ว นะจะสังเกตว่าข้างหน้าข้างหลังเท่ากันแล้วนะครับ ข้างหน้ากินเท่ากันถ้าเรามองจากด้านหน้า เห็นไหมครับซ้ายกับขวาก็กินเท่ากันแต่ สังเกตดู ใบตัดดินด้านล่างมันไม่เท่ากันเห็นไหมครับ มันเฉียงลงระดับมันเท่ากันก็จริงนะครับแต่ตัวเฉพาะหนึ่งใบอ่ะมันไม่เท่ากัน ซึ่งเวลาไถนะครับถ้าไถแบบนี้มันไม่กินดินนะครับเพราะว่าตัวที่จะตัดดินก่อนเพื่อนคือปลายไถ มันลอยอยู่นะครับ ขอบไถด้านท้ายตรงเนี้ย มันโดนดินก่อนเพราะฉะนั้นเวลาตั้งผานหัวหมู แล้วมันไม่กินทั้งที่เราตั้งตรงนะครับหัวด้านซ้ายกับหัวด้านขวาเนี่ยตั้งตรงกันเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่กินดิน ก็ด้วยสาเหตุนี้แหละนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้นะครับเราต้องมาตั้งขาไถให้ตรงก่อน นะก็ตั้งให้มันตรงนะครับไปดูข้างหลัง เนี่ยมันไม่ตรงนะครับมันไม่ตั้งฉากกับพื้น เราก็ตั้งให้มันตรงก่อน นะยิ่งเพี้ยนไปใหญ่นะ ตรงไหม มันตรงยากเห็นไหมครับตั้งยังไงมันก็ไม่ตรงเพราะว่ามันต้องตั้งคู่กันนะครับ หดเข้าแบบนี้ ต้องไปหดแขนกลางเข้าด้วยนะครับ ได้แล้วเผื่อไว้แล้วนะครับ ก็มาหดแขนกลางเข้านะครับ ไม่หมุนนะครับจะหดแขนกลางเข้าทั้งที่ตรงนี้เลยนะครับหดเข้า หดแขนกลางเข้าท้ายก็จะยกนะครับแต่ว่า สังเกตดูมันมีล้อนะครับพอท้ายยกหัวมันจะกดลงเองอัตโนมัตินะครับ ก็ยังไม่ได้อีกนะครับ อ่ะก็หดแขนกลางเฮ้ยหด แขนยกเข้าอีกนะครับ หดเข้า ปึ๊บ ขึ้นสูงเลยทีเนี้ย ก็ ชดเชยโดยการ หดแขนกลางเข้านะครับ เกือบแล้ว โอเคนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ เพราะงั้นหลักในการ ตั้งผานหัวหมูนะครับมันจะไม่เหมือนผานจานผานจานเนี่ยตั้งยังไงก็ได้นะครับเพราะมันกลม ขอแค่ระดับมันเท่ากันนะครับมันก็ไถได้แต่ดีหรือไม่ดีอีกเรื่องนึงนะครับแต่ว่ามันจะไถได้แต่ผานหัวหมูถ้า ตั้งไม่ตรงแล้วมันไถไม่ได้ครับไถก็ไม่เข้ามันก็ขูดดินไปนะครับเหมือนมันจะไม่เข้า จริงๆมันเข้านะครับผานหัวหมูทุกอันที่มีขายในบ้านเราเนี่ยถ้าตั้งเป็นเข้าทุกอันนะครับ ถ้าตั้งแล้วขูดดินไม่ยอมเข้าเลยกดยังไงก็ไม่ลงเพราะเหตุนี้แหละนะครับ อันดับแรกส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือขาไถมันต้องตั้งให้ตรง ตรงก่อนนะครับ ถ้าไม่ตรงไม่เข้านะครับแล้วมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราชอบตั้งเกินนะครับหมายความว่าไงตั้งเกิน ตั้งเกินก็คือ ปรับให้ด้านหน้ามันเอียงกว่าปกตินะครับก็คือสั้นกว่าปกติ เนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาเล่น ยกแขนกลาง ชดเชยนะครับ หด จะหดแขนยกเข้าก่อนนะครับให้ดูว่าเพชรมันเพี้ยนยังไงนะครับพอเป็นแบบนี้ปุ๊บแทนที่เราจะตั้งขาไถให้ตรงนะครับสิ่งที่เราทำกันก็คือ มาปรับแขนกลางครับแขนกลางเนี้ยหดเข้าให้ท้ายมันยก พอบอกไปตะกี้บอกว่าปรับแขนกลางแล้วท้ายยกนะครับหัวก็จะกดลงนะครับ มันก็จะชดเชยกันเห็นไหมครับมันก็จะเริ่มกดลง กดลง ถ้าไปดูด้านข้างก็จะเหมือนที่ทำมาแรกนะครับสังเกตดูนะครับ โครงมันขามันเนี่ยมันจะไม่ได้ตั้งฉากกับพื้นครับโครงมันก็ไม่ได้ขนานกับพื้นนะครับ ไถมันเท่ากันไหมเท่ากันนะครับแต่ปลายมันจะจิกลงอันนี้มันจะไถเข้านะครับแต่ว่าการพลิกมันจะไม่ดี เวลาพลิกไถไปแล้วเหมือนจะพลิกไม่เหมือนในคลิปเลยนะครับในคลิปไถดีมากนะครับพลิกสวยแต่ว่าอันนี้ไถแล้วพลิกไม่ดีเลยนะครับ สังเกตดูก็คือในคลิปมันจะมีคลิปหนึ่งนะครับ ที่ท้ายมันยกๆนะครับสังเกตดูท้ายมัน ถ้าเราสังเกตดูแล้วไถมันเท่ากันก็จริงนะครับแต่ท้ายมันยก เนี่ย แลนไซส์มันยกหัวมันกดลงนะครับก็คือเรายังตั้งไม่ตรงเพราะฉะนั้น ต้องกลับไปที่เดิมอีกนะครับก็คือกลับไป ตั้งขาไถให้มันตรงก่อน เวลาจะตั้งขาไถนะครับ ต้องไปดูด้านหลัง อย่างเดียว ไปดูด้านหลังนะครับ เช็คให้มันตรง มันจะเท่ากันไม่เท่ากันก็แล้วแต่นะครับ ขอแค่มันตรงก่อนนะครับผานมันจะไม่เท่ากันก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับค่อยมาปรับแขนกลางชดเชยขอให้ ขาไถมันตั้งฉากกับพื้นก็คือตั้งตรงก่อนนะครับก็ค่อยมายืดมาหดแขนกลางเป็นการชดเชย เนี่ยมันก็จะปรับคู่กันอยู่แบบนี้นะครับ แต่เราต้องรู้หลักการก่อนว่า เวลาปรับผานเนี่ย ต้องให้ ขาไถมันตั้งตรงนะครับนะมันถึงจะ ใช้ได้นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ นะมันก็จะโอเคแล้ว ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยก็พร้อมไถนะครับ การมีโมเดลมันก็ดีอย่างนี้แหละนะครับมันก็อยากปรับอะไรมันก็ปรับแล้วก็หมุนดูได้นะครับไปของจริงก็ พอมีปัญหานะครับมันก็แก้ได้ง่ายๆรู้ว่าต้องปรับอะไรยังไงนะครับดีกว่าปรับมั่วๆนะครับ หมดแล้วนะครับแขนกลางการปรับตำแหน่งแขนกลางการปรับระดับความยาวแขนกลางการปรับแขนยกนะครับแขนยกกับแขนลาก มันจะเชื่อมใส่กันนะครับ แล้วอันสุดท้ายก็คือปรับความลึก ปรับความลึกโดยปกติก็จะปรับที่ล้อนะครับยกเว้นว่าตัวไหนถ้าไม่มีล้อถ้าผาน2หัวนะครับเขาก็ไม่ใส่ล้อก็ได้นะครับ ก็คือปรับที่ตัว control ที่อยู่บนรถแต่ผลเหมือนกันกับล้อนะครับ แต่ว่าผานยาวๆก็จะใช้ล้อเพราะว่าน้ำหนัก ของโครงผานมันก็จะกดลงมานะครับตัวรถมันอาจจะล้อยกอะไรแบบนี้มันต้องมีล้อข้างหลังค้ำไว้นะครับเขาก็เลยปรับระดับที่ล้อหลังนะครับ ซึ่งเทคนิคการปรับที่ล้อหลังมันก็มีหลายแบบนะครับแบบปรับยืด ก็คือยืดความยาวนะครับหรือแบบปรับหมุน ก็คือหมุนที่มุมตัวนี้นะครับเหมือนของต่างประเทศเขาก็จะปรับแบบ torsion นี่เลยก็คือแบบหมุนแบบเป็นแกนแบบนี้นะครับ ปรับให้มันหมุนเอาก็แล้วแต่เทคนิคนะครับ ทีนี้จะให้ดูว่าเวลาปรับความลึก ทันทีที่เราปรับความลึกนะครับโครงผานมันจะเสียทั้งระบบเลยยกตัวอย่างเช่นเราได้ลึกแค่นี้ไม่พอใจนะครับมันลึกเกินไปรถลากไม่ไปนะครับ เราอยากเพิ่มความลึก นะครับก็ปรับ นะก็ปรับให้มันยกขึ้น ไม่ใช่ขอไป เพิ่มความสูงนะครับก็คือให้มันกินตื้นนะครับก็ปรับหมุนให้มันยกขึ้นสังเกตดูมันจะยกนะครับยก ยก ยกขึ้น ทันทีที่ยกนะครับข้างหน้ากับข้างหลังมันจะไม่เท่ากัน อาจจะไม่เท่ากันนิดหน่อย หรืออาจจะไม่เท่ากันเยอะๆก็แล้วแต่นะครับ อ๋ออันนี้วางแขนกลางผิดที่เดี๋ยวไปปรับแขนกลางใหม่ก่อนนะครับ ปรับแขนกลางลงมาแล้วนะครับมันก็จะสมจริงเพราะว่า ตะกี้ เปลี่ยนไปแล้วลืมเปลี่ยนกลับนะครับ ถ้าเอาแขนกลางลงมาต่ำๆนะครับเวลายกขึ้นหรือกดลงมันจะเห็นผลชัดนะครับ ก็คือถ้า เรา ปรับระดับนะครับเดี๋ยวจะปรับให้ดู ปรับระดับตัวนี้นะครับถ้าเราปรับให้ต่ำลง อันนี้ปรับให้สูงขึ้นครับ ปรับให้ต่ำลงเห็นไหมครับปึ๊บมันจะชัดเจนเลยว่าท้ายมันจะกดนะครับอันนี้คือของจริงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ขยับมานิดนึงนะครับเพราะว่า เวลายกขึ้นหางมันจะชี้นะครับปล่อยลงหางมันจะกดเพราะฉะนั้นถ้าจะปรับยกขึ้นยกลงเนี่ย ระดับ โครงผาน นะครับมันจะเปลี่ยนแน่ๆนะครับ ยิ่งปรับลึกลงลึกลงหางมันจะยิ่งกดนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งปรับนะครับเราจะต้องมาปรับแขนกลางเป็นการชดเชย นะแต่ว่าทันทีที่ปรับเนี่ย แขนด้านข้างอาจจะเปลี่ยนไม่เท่าไหร่นะครับก็ลองไปเช็คดูก่อนมันอาจจะเปลี่ยนแหละจะเปลี่ยนไม่เยอะนะครับเปลี่ยนนิดนึงนะครับมันก็จะเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่ามันจะไม่เยอะ ก็ ปรับเฉพาะแขนกลางก็ได้ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่เราจะปรับ แต่ว่าหลักการก็คือทันทีที่ปรับความลึกไม่ว่าจะด้วย draft control หรือ control ที่อยู่บนเครื่องหรือว่าปรับด้วยล้อนะครับ ระดับแขนมันจะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นต้องมาเปลี่ยนแขนกลาง แขนกลางนะครับก็อันนี้พอปรับแล้วหางมันกดนะครับก็ต้องหดแขนกลางเข้า ให้หางมันยกหัวมันกดนะครับ หดเข้า หดเข้าจุดที่มันจะหมุนคือล้อนะครับถ้าล้ออยู่ข้างหน้ามันก็หมุนข้างหน้าถ้าล้ออยู่ข้างหลังมันก็หมุนจุดที่อยู่บนล้อนะครับนะประมาณนี้ มันก็จะเท่ากันทั้งหน้าทั้งหลังพร้อมไถนะครับ นะก็ประมาณนี้แหละนะครับเวลาปรับโครงผานที่ต่างประเทศเขาชอบปรับนะครับ ถ้าเป็นของต่างประเทศมันจะสามารถปรับ ความกว้างของหน้างานก็คือมันเป็นคานที่สามารถทำให้โครงผานเนี่ยขนานกันตลอดเวลาได้นะครับของเราไม่ขนาดนั้นนะครับของเราเป็นล็อกตายก็จะปรับไม่ได้ อย่างมากก็ปรับโซ่ด้านข้างนะครับมันจะมีโซ่อยู่ลากอยู่แขนล่างนะครับการขยับโซ่ก็คือการขยับ โครงผานให้ไปซ้ายไปขวานะครับก็คือผานนั้นแรกมันก็จะกินทับล้อที่เราต้องการนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหลักๆในการปรับโครงผานนะครับ ก็ถ้าดูในโมเดลมันก็ง่ายนะครับอยากรู้อะไรก็ปรับลองยืดหดยืดหดลองดูนะครับไม่ต้องใช้พลังงานเยอะ ก็ น่าจะมีแค่นี้นะครับแขนกลาง การปรับยืดหดการปรับตำแหน่งแขนยกนะครับแขนลาก การปรับระดับนะครับก็จะมีอยู่แค่นี้แล้วก็การปรับระดับความลึก ก็จะวนปรับอยู่แค่นี้แหละนะครับ ก็พูดวนไปวนมานะครับแต่หลักๆมันก็จะอยู่ 2-3 อันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ พยายามปรับโครงไถอยู่นะครับโดยเฉพาะมือใหม่นะครับคนที่เก่าแล้วชำนาญแล้วก็ น่าจะปรับได้แล้วแหละนะครับแต่ว่ามือใหม่นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ